จิ๋วถ่ายคลิปแล้วค่ะ ทำไมคะ
เครียดค่ะเครียด
เครียดเรื่องโม่เหรอคะ
ไม่ใช่ค่ะ
เครียดเรื่องอะไรคะมุน
บอกเสือไปสิคะลูกเศร้าเรื่องมันเศร้า
ก็ดูสิคะ
ไม่ได้เศร้ามันเรื่องมันเครียดค่ะเรื่องมันเครียด
ดูอะไรคะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเด็กจิ๋วคืออะไรคะเด็กจิ๋วคะ
คือไม่เข้าใจค่ะว่าเราจะแกะและรีวิวมันได้ปลอด่ภัยได้เมื่อไหร่ค่ะ
ใช
คือไม่ใช่แค่นี้นะคะป๊าป๊า
อะไรคะ
ช่วยแพนกล้องขึ้นไปด้านบน มันเป็นของข้างบนเป็นของค้างตั้งแต่ปีก่อนแล้วนะคะน้องๆก็คงสงสัยถ้าเกิดส่งอะไรมาที่มันเน่าเสียได้มันคงเน่าไปแล้วแน่นอนค่ะ
อันนี้ร้อนใหม่เพิ่งมาวันนี้ค่ะ
ใช่
ถึงจะ
ไปรษณีย์บอกว่าช่วยไปรับจากไปรษณีย์มันเกะกะไปรษณีย์เข้ามา
ป้า เมื่อกี้หนูเมื่อยใช่ไหมคะหนูกำมือแล้ววางไปแบบนี้โม่มันมากัดหนูก็ปล่อยมันไป
คะ เดี๋ยวนะลูกให้
เพราะว่ามันกัดเบาๆแล้วมัน
นี่เดี๋ยวนี้หนูชินกับโม่เลยมาอุ้มได้แล้วใช่ไหมคะ
ชิน แล้วค่ะ
อันไหนอุ้มไหนคะ
บางคนก็สงสัยว่าทำไมน้องพิมพ์ต้องกลัวโม่ด้วยคือวางโม่ลงไปลูก
ไม่อุ้มโม่ได้
วาง
เอามาไว้บนตัก
น้องพิมพ์เขาพัฒนาแล้วเมื่อก่อนคุณแม่กับป๊าป๊าสอนให้เขากลัวหมากลัวแมว
ขออะไรคะมุน
สอนให้เขากลัวเลย
คือว่าห มาตัวเล็กๆเนี่ยหนูไม่กลัวเพราะว่าหนูรู้ว่ามันเป็นหมาน้อยมันจะไม่ทำร้ายอะไรแต่ว่าถ้าเกิดหมาใหญ่อะไรแบบนี้แน่นอน
ไม่ใช่ ไม่คือในซอยเมื่อก่อนมีหมาตัวหนึ่งจะชอบกัดเด็กแล้วเขาอยู่บ้านติดติดกับเราแล้วเขาชอบปล่อยออกมาแล้วมันกัดเด็กข้างบ้านอีกคนที่ตรงขาเนี่ยเย็บไปไม่รู้กี่เข็มมาแบบเวอร์เลยอ่ะแล้วกัดคนนู้นคนนี้เนี่ยเคยกระโดดงับคุณแม่เลยอ่ะฉะนั้นคุณแม่ก็เลยต้องสอนน้องพิมพ์ให้กลัวหมาเพราะว่าเจอเขาแบบอยากเข้าไปใกล้ไงกลัวเขากัดเอาแต่ตอนเนี้ยตัวนั้นเขาไม่อยู่แล้วแล้วก็เราก็เขาเริ่มพิมพ์เขาเริ่มโตแล้วเราก็เลยสอนเขาให้รู้จักรักสัตว์รักหมาอะไรอย่างนี้ก็เลยเริ่ม
รักสัตว์ตัวเล็กๆ
ให้คุ้นเคยกับสัตว์น่ะอย่างหมาอย่างเงี้ยก็เลยเขาอยากได้ก็เลยซื้อมาแล้วเดี๋ยวเขากำลังทำความคุ้นเคย
ค่อยๆไปเดี๋ยวโตขึ้นเดี๋ยวป้าซื้อตัวใหญ่ๆขึ้นเป็นช้างเป็นอะไรเงี้ยนะ
นะ <laughs> ตลกแล้วช้างใครก็เลี้ยงกันล่ะ
ปลาวาฬไหมวาฬโบราณ
เข้าเรื่องของเรากันดีกว่าค่ะ
คืออะไรคะ
ป๊าป๊าค่ะ
คืออะไรคะ
อย่านอกเรื่องค่ะ
ค่ะ
พัสดุอันนี้คืออะไรคะป๊าป๊าช่วยอธิบายหน่อยค่ะ
ก็อาแคมูลช่วยอธิบายหน่อยสิคะ
ก็พัสดุที่เป็นกล่องไปรษณีย์ค่ะ
นี่ของเล่นดีๆใช่ไหมคะ
เป็นโครงการของเล่นดีๆกับของเล่นที่น้องๆส่งมาข้างบนก็มี
ก็อยู่ข้างบนด้วย
แล้วก็
ข้างล่างก็เยอะอ่ะ
ค่ะแล้วก็ข้างแทนมาอีกนิดนึงตรงนี้ก็จะเป็น ของเล่นที่ป๊าป๊าสั่งมาจากเว็บค่ะเป็นของเล่น
แม่คะ
นู่นนี่นั่น คือสั่งมาเยอะแล้วก็เขาก็ลดราคาให้ค่ะเห็นเราซื้อเยอะเราสั่งมารีวิวเนี่ยแหละค่ะ แล้วด้านนี้ก็จะเป็นของที่ กล่องสีฟ้าๆนี่เป็นของเซย่าช็อปเป็นกล่องรูปแบบใหม่ของเซย่าช็อปนะคะในถุงเซ็นทรัลก็เป็นของเล่นจากเซ็นทรัลส่งมาแล้วก็ที่เป็นกล่องๆนี่ก็คือจากหลายร้านค้าส่งมาพวกขนมพวกอะไรส่งมาให้น้องพิมพ์อะไรอย่างนี้ค่ะ
ขนมเป็นอะไร
ครั้งนี้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวติ๊กจุก็จะอธิบายให้ดูนะคะว่าของที่ป๋าซื้อมานะคะมีอะไรบ้างอย่างที่หนึ่งนะคะก็จะมี อันไหนก็นี่ก็คือเขาบอกว่า2 ถึง 5 ขวบนะคะหรือว่าอะไรก็
6 ขวบค่ะ6
ไม่รู้
ขวบค่ะ
อ๋อ6 ขวบนะ
อยู่บนผ้านี่
ไหนคะมูลคืออะไรคะอธิบายสิคะ
ทีละอย่างสิคะ
น้ำลายโม่เต็มมือเลยขอชิดกัน
มองมาอยู่ตรงนี้
โม่มาอยู่
อันนี้ก็เป็นเป่าลมแล้วก็จะเป็นหง
แล้วก็เป็นหงแล้วก็นั่งชิด
เป็นหงแล้วก็นั่งเป็นเหมือนห่วงยางอะ ลอยน้ำ
ค่ะก็จะเป็นเก้าอี้เด็กน้อยหลายคิตตี้สีชมพู
เป่าลมเป่าลมค่ะ
ถูกใจไหมคะเด็กจิ๋วถูกใจไหมคะ
แล้วเอา
เดี๋ยวให้โมนั่งนะได้ไหม
ไม่ใช่ของเด็กจิ๋วของโม่ค่ะ
มันอันเล็กมากเลยใช่ไหม
ไหนหันมาดูสิคะ
เล็กคนเล็กติดจิ๋ว
บ่อยไหมคะเด็กจิ๋วเขาขออยากได้มานานมากแล้วแต่ยังไม่ซื้อเขาสักทีค่ะ
นี่
ตุ่มตุ่มบะตุ่มตุ่มบะตุ่มตุ่มบะ
คุณแม่เนี่ยต่อต้านการซื้อของเล่นชิ้นนี้มาตลอดนะคะป๊าป๊าแอบไปสั่งจากเว็บมาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้จริงๆค่ะ
ตุ่มตุ่มตุ่มบะ นี่ค่ะก็จะเป็นกลองซึ่งอยากได้มานานมาก
ต่อไปค่ะ ชิ้น
ก็นะคะก็จะเป็นรางรถไฟวิ่งวิ่งแล้วรถไฟโทมัส
โทมัสมอลเทรนไม่ธรรมดานะคะเขาบอกตีลังกาได้อ๋อนี่ไงนี่ไงมันเริ่มตีลังกาขึ้นมานี่
อุ้ย โอ้
แล้วยังไงแล้วมันก็ตกปู้ลงมาเหรอคะ โอ้เดี๋ยวต้องลองเล่นดูงงมากเลยค่ะ
นี่แล้วค่ะเกียวมูน
อันนี้ไม่เหมือนกันนะคะคือปกติก็จะมีงับปลางับงับงับแล้วตกปลาธรรมดาแต่นี้มันจะมีสะพานมีต้นไม้มีเสียงเพลงแล้วก็มีบ่อปลาเล็กตรงนี้ด้วย
อ๋อ
เป็นแบบ option แบบ
อ๋อว่าหนูตกบ่อหนึ่งจะหน้าเฮโรตกบ่อหนึ่งอะไรไม่ต้องมาแย่งกัน
advance advance นิดนึงอะไรอย่างงี้อุ้ยนี่อะไรอะคะ
โอ้
<laughs> อันนี้
อะไรคะ ประมาณนี้อะไรอะโอ้
<laughs>
ไปมวย
ใช่ค่ะ
มีนวมให้ด้วย
ยังไง
เขาจะเกี่ยวเล่นค่ะ ดีไหมคะ
โอเคค่ะแล้วจะให้ยังไงจะ
ไม่ชอบเหรอคะเด็กจิ๋วคะ
อึ้งนิดหนึ่งอึ้ง
คือชอบค่ะแต่ว่า
อึ้ง
อึ้งเหรอคะ
ไปค่ะน้องพริม
พี่พาแม่โมชิแล้วเนี่ย
ฉี่เหรอ ว้ายพ่อ ทิชชู่ตรงโน้น
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวจิ๋วทำหน้าที่เร็วลูกจิ๋วทิชชู่มาเร็ว
โม่พี่พิมพ์ไม่โกรธนะลูกถึงแม้โมจะฉี่ราดพี่ก็ไม่โกรธพี่ให้อภัยนะ
ฉี่แล้วใส่พี่พิมพ์เลย ไอ้โม
คือไม่รู้ตัวคือตอนนั้นมันมาชิดๆแล้วหนูก็เห็นมันกลมๆแล้วหนูก็ ไม่สนใจหนูก็หันหน้าไปรีวิวเรื่อยๆใช่ไหม ฉี่เลย
ชิ้นต่อไปชิ้นต่อไปนี้อะไรคะอ๋อนี่
อ่านชิ้นต่อไป อ๋อ
อย่าเพิ่งข้าม
นี่มันคืออะไร
Candy Grabber
อ๋อ
อ๋อเป็น
มันเป็นที่
ที่คีบเหมือนที่คีบตุ๊กตาที่เรามีแต่อันนี้จะเป็นแบบกลมๆแบบคีบ candy คนละแบบจะเป็นรูปร่างคนละอย่างเดี๋ยวไว้ดูซิว่ามันทำงานต่างกันยังไงบ้าง
อันนี้เขามีลูกคีบมาให้
มีลูกๆด้วยค่ะ
เขามีที่คีบมาให้
อันนี้อะไรคะ
อ๋ออันนี้ก็จะเป็นอ๋อร้านขายไอติม
ร้านขายไอติม อันนี้ก็จะมีหลายเวอร์ชันแล้วนะ ร้านขายไอติมของเรานี่เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่ง The Funny Lay Egg Hen ฮะ Lay Egg Hen <laughs> ก็คือไก่ออกไข่แบบตลกก็คือ มันมีลูกอยู่ข้างบนแล้วมันออกไข่เดี๋ยวมาดูเล่นยังไงค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือร้านทำอาหารค่ะ
บาร์บีคิว
ร้านทำบาร์บีคิว
เป็นเครื่องทำบาร์บีคิวชุดทำบาร์บีคิว
อ๋อแล้วมันก็ปิดเปิดได้ชุดทำบาร์บีคิวเปิดได้
ใช่
นี่ค่ะก็
ต่อไป
ต่อไปก็จะเป็น
โอ้เด็กจิ๋วรู้ไหมของเล่นนี้สุดคลาสสิกค่ะ
อ๋อ
มันตุ๊กตา
เหมือนของเฮโลเป๊ะเลย
ใช่ของเล่นสุดคลาสสิกไหนฮะมาดูสิคะ
เป๊ะ
มันคือ
ก็มันคือเพนกวิน
เพนกวินเดินขึ้นบันได
เป็นขึ้นบันไดแล้วมันก็เดินผ่านนี้แล้วมันก็สไลด์ลงมาแล้วก็เดินขึ้นบันไดต่อ
เหมือนของเฮโลเป๊ะเลยจำได้ว่าเฮโลซื้อมาจากฮ่องกงเฮโล
ฮะ
ใช่
ฮ่องกงเลยเหรอ
เฮโลไปเที่ยวฮ่องกงแล้วเอาอันนี้กลับมาแล้วคุณแม่ก็บอกเจโรนี่ไม่ต้องไปซื้อถึงฮ่องกงเฮโลบอกว่าเจโรชอบมาก
แคมูลอันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้230ค่ะ
ถูกกว่าฮ่องกงแน่ๆค่ะแคมูล
ว้า
ถูกกว่าแน่ๆ
มั้งทุกอันมันจะมีราคาป่ะเนี่ยเผื่อใครถามเราจะได้บอกว่าเท่าไหร่ ถ้าบางอันมีราคาติดคุณแม่จะบอกนะคะบางอันไม่มีนี่เราก็ลืมแล้วค่ะป๊าป๊าจำได้ไหมคะ
จำไม่ได้หรอกค่ะ
ลืมแล้วค่ะ
ต่อไปอะไรคะ อะไรเอลซ่า
อ๋อเป็นอ๋อเป็น
Snakes and Ladder
อ๋อมันเป็นแบบว่าตาราง
เกมงูตกบันได
อ๋อ
อ๋อเกมงูตกบันได
ค่ะ
เอ๊ะเขาเรียกงูไต่บันไดหรือตกบันได
ไม่รู้ค่ะ
งูไต่บันได
งูไต่บันไดแบบพัมมางูตกบันไดคุณแม่ก็งง
ขอโทษค่ะ 100 กว่าบาทค่ะ
100 กว่าบาทเหรอต้องถามป๊าป๊าเพราะป๊าป๊าเป็นคนสั่งซื้อทั้งหมดจะบอกให้อ่ะต่อไปมีอะไรซ่อนอยู่ตรงนั้นอีกคะ
ไม่มีราคา อ๋อนี่ อาจารย์แค่มุนนี้แล้วค่ะ
นั่นน่ะสิคะป๊าป๊าเรามีตู้ ATM แล้วนะคะ
จริงเหรอคะ
ป๊าป๊าสั่งมาทำไมอีกอ่ะ
มีแล้วสิ
จริงเหรอมันเหมือนเดิมไหมคะ
เหมือนไหมไม่เหมือน
มัน
ไม่ค่อยเหมือนนี่
คนละรุ่นกันไงคะ
คนละรุ่นคนละรุ่น
ก็เอาแบงค์มาเสียบเหมือนกันแล้วก็มีนะคะแล้ว
โมจะขุดขาแม่ทำไมโมขุดขาแม่ใหญ่เลยแม่ไม่ได้คันไม่ต้องเกาให้ค่ะอันนี้มีราคาไหมคะ
อ๋อตู้นี้ใส่แบงค์ได้ไงคะแคมูลตู้เก่าใส่ไม่ได้ใช่ไหมคะ
อ๋อตู้เก่าหยอดเหรียญได้อย่างเดียวโอเคโอเค เท่าไหร่ไม่รู้ป๊าป๊าเท่าไหร่คะ
จำไม่ได้ค่ะ
นอกจาก DekJewChillOut แล้วมีอีกตั้ง4ช่องนะคะช่องที่1ค่ะช่องเด็กจิ๋วนิวทอยนะคะช่องที่2ช่องเด็กจิ๋วแอนด์ดรกอนนะคะช่องที่3ค่ะ Little Chef ค่ะช่องที่4ค่ะ Small World นะคะ มีตั้ง4ช่องนะคะคือน้ำพิมพ์ฝากเพื่อนๆ Subscribe ให้ครบทุกช่องเลยนะคะบ๊ายบาย